สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนภาพเก่าเล่าเรื่อง ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ รัชกาลที่ 7 รัชกาลที่ 7 ทรงเครื่องใหญ่ในพระราชพิธีโสกันต์ เฉลิมพระสุพรรณบัฏเป็นเจ้าฟ้าต่างกรม กรมขุนสุโขทัยธรรมาธิราช สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทิปกศักดิเดช มีพระชันษา 12 ปี รัชกาลที่ 5 โปรดให้จัดพระราชพิธีโสกันต์ขึ้นในวันที่ 4 มีนาคม 2448 ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พร้อมกับพระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภช พระเชษฐาต่างพระมารดา ทรงศักดินา 40,000 ไร่ตามพระราชกำหนด พระราชพิธีโสกันต์ในสมัยรัตนโกสินทร์สิ้นสุดลงในช่วงรัชกาลที่ 7 โดยมีพระราชพิธีโสกันต์ครั้งสุดท้ายของพระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอินทุรัตนา พระราชธิดาในเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิตในวันที่ 28-29 มีนาคม 2475 อันเป็นปีสุดท้ายก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครอง